ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอด แปดสิบแปด พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากพระราชกรณียกิจจำนวนมากมายเหลือขนานับเมื่อรวมกันจึงเปรียบเสมือนต้นไม้ของพ่อที่เติบโตสูงใหญ่และให้ร่มเงาความสุขความสวยงามแก่ปวงชนชาวไทยตลอดมา เพื่อให้พระราชกรณียกิจจากพระวิริยะอุตสาหะที่ทรงไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆเติบโตแผ่ไพศาลเป็นต้นไม้ของพ่อที่เติบใหญ่ดุจดังศูนย์รวมจิตใจของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า กองบัญชาการกองทัพไทยจึงได้ดำเนินโครงการต้นไม้ของพ่อโดยจำลองต้นไม้ของพ่อ โดยทั่วทั้งต้นไม้ของพ่อต้นนี้ได้ถูกประดับประดาด้วยดวงไฟจำนวนมากที่จะสว่างไสวผ่านดวงใจของปวงชนชาวไทย กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดทำเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะทรีออฟคิง ดอท คอม เพื่อเชิญชวนให้ปวงชนชาวไทยทุกคนได้เข้าสู่แอปพลิเคชันพิเศษถวายพระพรออนไลน์แด่พระองค์ท่าน ภายในแอปพลิเคชันสามารถเลือกได้ถึง หก ภาษาหลักทั้งไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส จีน และเยอรมัน โดยมีข้อความแต่ละภาษาให้เลือกคำถวายพระพร ลงชื่อและนามสกุลของตนเอง เมื่อทุกชื่อได้ส่งคำถวายพระพรผ่านแอปพลิเคชันนี้ ก็จะส่งประกายให้ดวงไฟบนต้นไม้ของพ่อด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพไทยสุกสกาวสว่างไสว และประชาชนทุกคนที่ร่วมลงนามก็สามารถบันทึกหน้าคำถวายพระพรพร้อมลำดับที่ไว้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตนอีกด้วย ภายในวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมลงนามถวายพระพรผ่านเว็บไซต์ของโครงการมากกว่า หนึ่งแสน คน และเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่องจวบจนปัจจุบัน ทุกคนทุกชื่อที่เข้าร่วมลงนามตามโครงการต้นไม้ของพ่อในครั้งนี้ เปรียบเสมือนคำปฏิญาณตนเพื่อสืบทอดแนวทางพระราชดำริที่พ่อแห่งแผ่นดินทรงริเริ่มไว้ให้ประชาชนคนไทยอย่างหาที่เปรียบมิได้ และจะสืบสานต้นไม้ต้นนี้ให้แข็งแรงอย่างรากลึกมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม